รอตอนที่สองกันเอา ก็พรุ่ง
มีมุมแบบว่าถ่ายภาพชิคๆเยอะแยะมากมาย สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรือลำเดียวกับเรือที่แบบ เรือเรือลำเลียงทหารในสมัยอดีต
เวียนศีรษะ
ยาวมากเดี๋ยวพาไปดู
มาทำบุญก็ได้ต่อเรือพระนั่งเอกชัยหนึ่งได้อานิสงส์ของการต่อนาวา ต่อเรือ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิเชลก็อยู่ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะศาลเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมิเชลก็พาไปที่ตลาดน้ำพันท้ายอ่ะริมคลองพันท้ายนรสิงห์นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมนะคะ ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้นะคะมิเชลก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะคะ แล้วก็มิเชลก็เดินมาข้างหลัง ซึ่งมีป่าโกงกางเต็มไปหมดเลยนะคะ พันท้ายนรสิงห์เนี่ยนะคะ เรื่องเล่ากับความเลื่องลือของความซื่อสัตย์นะคะ ก็เลยตั้งศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์อยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่ พ่อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยโดนประหารชีวิตนะคะ และเดี๋ยวมิเชลนะคะ จะพาทุกคนนะคะไปดูศาลพันท้ายนรสิงห์กันนะคะว่าจะเป็นยังไง เดินเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ก็คนเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ อ่ะ คนก็มาสักการะเยอะมาก เดี๋ยวมิเชลจะพาเข้าไปดูนะคะ แล้วก็จะมีเรือ เรือลำใหญ่มากนะคะ เป็นเรือที่สร้างจากต้นตะเคียนทั้งทั้งลำเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าจะเป็นแบบไหนไป
มาทำบุญก็ได้ต่อเรือพระนั่งเอกชัยหนึ่งได้อานิสงส์ของการต่อนาวา ต่อเรือพระที่นั่ง
ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบว่าป่าโกงกางทั้งหมดเลยนะคะ ล้อมล้อมไปด้วยป่าโกงกาง แล้วก็จะมีปลาตีน
ไประวังท้ายคัดเรือ
สัตว์น้ำต่างๆที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะก็เข้ามาได้ แล้วก็ตรงนี้เหมาะกับการแบบว่ามานั่งพักผ่อนผ่อนคลายมากเลยทุกคน
เพราะอยากจะรู้เรื่องต่อก็ต้อง รอตอนที่สองกันเอา ก็พรุ่ง
มีมุมแบบว่าถ่ายภาพชิคๆเยอะแยะมากมาย นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะศาลพันท้ายนรสิงห์กันว่า ศาลพระพ่อพันท้ายนรสิงห์กันว่าเป็นยังไง
สิบเจ็ด สิบเจ็ด เอาหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ถ้าจะฟังไม่ถูกต้องหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเลย ก็บอกว่าหมดไปสามก็ขาดอีกทางขยะ อ๋อ ก็เหลือสิบเจ็ดสิ ใครจะร่วมทำบุญก็เชิญเดี๋ยวไหว้พระพันท้ายนรสิงห์เสร็จแล้วใครอยากจะเสี่ยงเซียมซีนะ
นี่นะคะก่อนเข้าไปที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะเดี๋ยวมิเชลจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดู
ขอให้ท่านไปเติมน้ำมันตะเกียงก่อน เติมน้ำมันตะเกียงแล้วแต่ทำบุญ
ครับ
เขาไม่ได้กำหนดราคาแล้วน้ำมันเราขวดใหญ่เต็มๆเลยนี่นะมีโอกาสแล้วก็เชิญใกล้นะ
เรือ
เชิญจ้า
ยังไง
ไหว้เสร็จแล้วโน่นนะครับ ไปจะเอาแผ่นทองไปปิดองค์ใหญ่ข้างบนก็ได้
จ้า
ถ้าแผ่นทองไม่พอก็มองไปที่ทางขวามือเนี่ย
ไป
มองขึ้นไปเนี่ยจะมีศาลาเพียงบันไดอยู่หลัง
ต่อไปนะคะเราก็จะไปชม
ตรงนั้นก็มีแผ่นทอง
ครับผม
แล้วก็โดยเฉพาะข้างบนพิเศษนะมีพวงมาลัยแห้งให้ไป
ศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์
ห้อยที่ท้ายของพระพันท้ายนรสิงห์เพื่อความสำเร็จ
วงไหลแห้ง
เออ มาแล้วคนที่สี่คนที่สี่
อ่ะเชิญครับ ไป
มากำลังมาเดี๋ยวยักษ์ตามหลัง
เออ
เออคนที่สี่กำลังมาครอบครัวที่สี่
ใครจะมาร่วมต่อเรือพระที่นั่งเอกชัยก็เชิญนะจ๊ะ
เอาแจกหรือแจกให้กันหน่อยเอาแล้ว
ถึงแล้วนะคะศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์คึกคักมากวันนี้นะคะ
โอ้มีไก่มงคลกลับไปบ้านด้วย เออนี่เนี่ยเอาไปตั้งโอ้
เสียงอึกทึกคึกโครมคึกคักมาก
ไก่
ไป
ขอครอบครัว
เราเดินเข้าไปดู
ไม่ขายกอไก่
รอบๆกันว่าเป็นยังไง
จากครอบครัวในวันนี้จ้า
เออเออเออถามถามถามผู้กองไก่ดิ
โอ้
ผู้กองไก่ทำไมเขาต้องหยุดพร้อมกันด้วยผัวกับเมีย วันอาทิตย์มันต้องหยุดให้ตื่นหยุดก่อนเลยกับผัว
เออ
วันอาทิตย์
เอาใครจะมาเป็นเจ้าภาพต่อเรือพระที่นั่งเอกชัยก็เชิญจ้า
เออแปลกเนาะ เอาเหลืออีกหนึ่งองค์น้ำหนักองค์ที่ห้า
นะโมพุทธายะ
ตัวยักษ์นี่เป็นตัวยักษ์ที่เป็นมงคล
จ้า
เป็นตัวที่จะนำพาไปทั้งหมดทั้ง ยะถาพุทโธนะ คือนะโมพุทธายะเออพระเจ้าห้าพระองค์นะ ใครมีโอกาสเชิญครับ
ก็เล่นทำซะหัวโงกเลย
เหรียญที่ห้าเหรียญที่ห้าเออเป็นมงคลวางเอาไว้แล้วจำเอาไว้อันไหนดีก็จำอันไหนไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป
ไอ้คำผวนน่ะจำไม่ได้
เออนั่นนะ
แต่ไอ้นะโมพุทธายะมาเหอะ
ก็ยะถาพุทโธนะก็แค่นี้ก็เหมือนกับอิติปิโสภควาเนี่ยนะเออ
แล้วผวน
แล้วก็ผวนกลับมา
เดี๋ยวมิเชลนะคะจะพาทุกคนนะคะไปที่สะพานเสียวนะคะเดี๋ยวดูดิว่ามันจะเสียวขนาดไหนอะ